คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ เนื้อหานี้ผสมผสานข้อเท็จจริงกับสมมติฐาน กรุณาใช้วิจารณญาณและตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งวิชาการที่เชื่อถือได้
ลองจินตนาการดูว่าเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน โลกของเรายังเป็นเพียงก้อนหินร้อนระอุที่ว่างเปล่า ไม่มีต้นไม้ ไม่มีสัตว์ ไม่แม้แต่แบคทีเรียตัวเล็กจิ๋ว แล้วชีวิตแรกบนโลกมาจากไหน คำตอบอาจไม่ต้องมองหาบนโลก แต่อยู่ไกลออกไปในอวกาศ ในก้อนหินที่ลอยอยู่ระหว่างดาวเคราะห์ เมื่อต้นเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นาซาประกาศการค้นพบที่อาจพลิกความเข้าใจของเราเกี่ยวกับกำเนิดชีวิต พวกเขาค้นพบส่วนผสมทั้งหมดที่จำเป็นในการสร้างโมเลกุล RNA ในตัวอย่างหินจากดาวเคราะห์น้อย Bennu และนี่คือเรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ Bennu คือดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าร้อย เมตร หรือราวความสูงของตึก Empire State หนึ่งตึกครึ่ง ดาวดวงนี้โคจรรอบดวงอาทิตย์ใกล้โลกของเรา และถูกจัดว่าเป็นวัตถุที่อาจเป็นอันตรายต่อโลกในอนาคตอันไกล แต่สิ่งที่ทำให้ Bennu น่าสนใจไม่ใช่ความอันตราย หากแต่เป็นความเก่าแก่ของมัน Bennu เป็นเศษซากจากการก่อตัวของระบบสุริยะเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน มันคือแคปซูลเวลาที่เก็บรักษาสภาพดั้งเดิมของวัตถุในอวกาศยุคแรกเริ่ม นาซาจึงส่งยานอวกาศชื่อ OSIRIS-REx ออกเดินทางไปเก็บตัวอย่างหินจาก Bennu และนำกลับมายังโลก ภารกิจนี้ใช้เวลาถึง เจ็ด ปี เดินทางไกลกว่า เจ็ดพัน ล้านกิโลเมตร และในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบสาม แคปซูลบรรจุตัวอย่างก็ตกลงมาถึงพื้นโลกอย่างปลอดภัยที่ทะเลทรายรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา ตัวอย่างที่นำกลับมามีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก กรัม อาจฟังดูน้อยนิด แต่มันคือตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยที่มากที่สุดเท่าที่สหรัฐเคยนำกลับมาจากอวกาศ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นกำลังสร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลก พื้นฐานที่จำเป็น RNA คืออะไร ก่อนจะไปต่อ เราต้องทำความเข้าใจเรื่องพื้นฐานก่อน คุณคงเคยได้ยินชื่อ DNA กันบ่อย มันคือโมเลกุลที่เก็บข้อมูลพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต แต่ RNA ล่ะ RNA ย่อมาจาก Ribonucleic Acid เป็นญาติสนิทของ DNA ลองนึกภาพว่า DNA เปรียบเหมือนสมุดสูตรอาหารที่เก็บไว้ในห้องสมุด ส่วน RNA คือผู้คนที่ไปคัดลอกสูตรจากสมุด แล้วนำไปให้พ่อครัวทำอาหาร RNA จึงเป็นตัวกลางที่ส่งต่อข้อมูลจาก DNA ไปยังกระบวนการสร้างโปรตีน แต่ RNA มีความพิเศษกว่านั้น มันสามารถทำหน้าที่ได้หลายอย่างในตัวเดียว ทั้งเก็บข้อมูลพันธุกรรม และเร่งปฏิกิริยาเคมี นักวิทยาศาสตร์จึงเชื่อว่า RNA อาจเป็นโมเลกุลแรกที่ทำให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ ก่อนที่ DNA และโปรตีนจะวิวัฒนาการตามมา แนวคิดนี้เรียกว่า สมมุติฐานโลก RNA หรือ RNA World hypothesis RNA ประกอบด้วยส่วนสำคัญหลายอย่าง หนึ่ง คือ นิวคลีโอเบส ซึ่งเป็นตัวอักษรที่ใช้เขียนรหัสพันธุกรรม มีอยู่ ห้า ชนิด สอง คือฟอสเฟต ซึ่งเป็นตัวเชื่อม และ สาม คือน้ำตาลไรโบส ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักที่ร้อยเรียงทุกอย่างเข้าด้วยกัน การค้นพบครั้งนี้สำคัญ เพราะนักวิทยาศาสตร์พบว่า Bennu มีส่วนประกอบเหล่านี้ครบทุกอย่าง เชื่อมโยงไปสู่เนื้อหาหลัก ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เคยพบนิวคลีโอเบสทั้ง ห้า ชนิด และฟอสเฟตในตัวอย่างจาก Bennu แล้ว แต่ยังขาดส่วนประกอบสำคัญอีกหนึ่งอย่าง นั่นคือน้ำตาลไรโบส ซึ่งเปรียบเหมือนกระดูกสันหลังของ RNA การค้นพบล่าสุดนี้นำโดยศาสตราจารย์โยชิฮิโร่ ฟุรุคาวะ จากมหาวิทยาลัยโทโฮกุ ประเทศญี่ปุ่น ได้พบน้ำตาลไรโบส และกลูโคสในตัวอย่างจาก Bennu นี่หมายความว่า ตอนนี้เราพบส่วนประกอบทั้งหมดที่จำเป็นในการสร้าง RNA บนดาวเคราะห์น้อยดวงนี้แล้ว แต่ไม่ใช่แค่นั้น นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า หมากฝรั่งอวกาศ สารอินทรีย์ผิดปกติที่ไม่เคยพบมาก่อนในวัตถุจากอวกาศ สารนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจว่าโมเลกุลซับซ้อนเกิดขึ้นได้อย่างไรในยุคแรกของระบบสุริยะ ในตอนแรกนี้เราได้รู้จักกับดาวเคราะห์น้อย Bennu และภารกิจ OSIRIS-REx ที่เดินทางไปเก็บตัวอย่างและนำกลับมายังโลก เราได้เรียนรู้ว่า RNA คืออะไร และทำไมมันจึงสำคัญต่อการกำเนิดชีวิต การค้นพบน้ำตาลไรโบสและกลูโคสใน Bennu หมายความว่าส่วนประกอบทั้งหมดของ RNA มีอยู่บนดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ และนี่อาจเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกว่าวัตถุดิบของชีวิตอาจมาจากอวกาศ ใน part ต่อไปเราจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการค้นพบ ทำไมการพบไรโบสแต่ไม่พบดีออกซีไรโบสจึงสำคัญ และสมมุติฐานโลก RNA บอกอะไรเราเกี่ยวกับชีวิตแรกบนโลก รวมถึงปริศนาของหมากฝรั่งอวกาศที่น่าทึ่ง โปรดติดตามต่อไป
ใน part ที่แล้วเราได้รู้จักกับดาวเคราะห์น้อย Bennu และภารกิจ OSIRIS-REx ที่นำตัวอย่างหินกลับมาอย่างโลก เราได้เรียนรู้ว่า RNA อาจเป็นโมเลกุลแรกที่ทำให้ชีวิตเกิดขึ้นได้ และการค้นพบน้ำตาลไรโบสใน Bennu หมายความว่าส่วนประกอบของ RNA มีครบแล้วบนดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการค้นพบ และทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้ ไรโบสกับดีออกซีไรโบส ความแตกต่างที่สำคัญ สิ่งที่น่าสนใจคือ ในตัวอย่างจาก Bennu นักวิทยาศาสตร์พบน้ำตาลไรโบส แต่ไม่พบดีออกซีไรโบส ทั้งสองเป็นน้ำตาลที่คล้ายกัน แต่มีความแตกต่างเล็กน้อยในโครงสร้าง ไรโบสเป็นน้ำตาลที่ใช้ใน RNA ส่วนดีออกซีไรโบสใช้ใน DNA ลองนึกภาพว่าไรโบสเป็นบล็อกตัวต่อแบบหนึ่ง ส่วนดีออกซีไรโบสเป็นบล็อกตัวต่ออีกแบบที่ขาดชิ้นส่วนเล็กน้อยไปหนึ่งจุด การที่ Bennu มีไรโบสแต่ไม่มีดีออกซีไรโบสบอกเราว่าในยุคแรกของระบบสุริยะ ไรโบสน่าจะมีมากกว่าดีออกซีไรโบส นี่คือหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนสมมุติฐานโลก RNA นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าชีวิตแรกบนโลกอาจใช้ RNA เป็นโมเลกุลหลักในการเก็บข้อมูลพันธุกรรม และเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ ก่อนที่ DNA จะวิวัฒนาการมาแทนที่ในภายหลัง ศาสตราจารย์ฟุรุคาวะอธิบายว่า ชีวิตในปัจจุบันอาศัยระบบที่ซับซ้อน ประกอบด้วย DNA RNA และโปรตีน แต่ชีวิตยุคแรกน่าจะเรียบง่ายกว่านี้มาก RNA เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด เพราะมันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งเก็บข้อมูลพันธุกรรม และเร่งปฏิกิริยาชีวภาพ นอกจากไรโบสแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังพบกลูโคสใน Bennu เป็นครั้งแรก ที่พบน้ำตาล หก คาร์บอน ชนิดนี้ในตัวอย่างจากนอกโลก กลูโคสเป็นน้ำตาลที่ร่างกายเราใช้เป็นแหล่งพลังงานหลัก เมื่อคุณกินข้าวหรือขนมปัง ร่างกายจะย่อยมันเป็นกลูโคสเพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิง การค้นพบกลูโคสใน Bennu หมายความว่าแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับชีวิตมีอยู่แล้วในระบบสุริยะยุคแรก นี่เป็นหลักฐานแรกที่บ่งชี้ว่าแหล่งอาหารหรือพลังงานพื้นฐานสำหรับชีวิตอย่างที่เรารู้จัก มีอยู่ในอวกาศมานานหลายพันล้านปีแล้ว
ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์เคยพบไรโบสในอุกกาบาตสองก้อนที่ตกลงมาบนโลก ได้แก่ เอ็น ดับเบิลยู เอ แปดศูนย์หนึ่ง และเมอร์ชิสัน แต่ปัญหาของอุกกาบาตคือ มันผ่านชั้นบรรยากาศโลก และสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมบนโลกแล้ว จึงอาจมีการปนเปื้อนได้ ตัวอย่างจาก Bennu ต่างออกไป มันถูกเก็บอย่างระมัดระวังในสภาพปลอดเชื้อและปลอดการปนเปื้อน ทำให้นักวิทยาศาสตร์มั่นใจได้ว่า สิ่งที่พบคือสารอินทรีย์จากอวกาศจริง ๆ ไม่ใช่การปนเปื้อนจากโลก แต่การค้นพบที่น่าทึ่งที่สุดอาจไม่ใช่น้ำตาล แต่เป็นสารผิดปกติที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าหมากฝรั่งอวกาศ หรือ Space Gum สารนี้ไม่เคยถูกพบมาก่อนในวัตถุใด ๆ จากอวกาศ ดรสกอตต์แซนฟอร์ด จากศูนย์วิจัยเอมส์ของนาซาอธิบายว่าสารนี้มีลักษณะคล้ายพลาสติก หรือยางที่ยืดหยุ่นได้ เมื่อตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมี พบว่ามันคล้ายกับโพลียูรีเทน ซึ่งเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่ใช้ทำโฟม หรือสารเคลือบบนโลก สารหมากฝรั่งอวกาศนี้เคยอ่อนนุ่มและยืดหยุ่นได้ในอดีต ก่อนจะแข็งตัวตามกาลเวลา มันประกอบด้วยโพลิเมอร์ที่อุดมด้วยไนโตรเจนและออกซิเจน ซึ่งเป็นธาตุสำคัญสำหรับชีวิต นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า สารนี้ก่อตัวขึ้นในยุคแรก ๆ ของระบบสุริยะ ตอนที่ดาวเคราะห์น้อยต้นกำเนิดของ Bennu เริ่มอุ่นขึ้นจากการแผ่รังสี กระบวนการนี้ทำให้เกิดสารประกอบที่เรียกว่าคาร์บาเมต ซึ่งต่อมาเชื่อมต่อกันเป็นสายโซ่ยาว หรือที่เรียกว่าพอลิเมอร์ ดรแซนฟอร์ดกล่าวว่า สารแปลกนี้อาจเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงแรกสุดที่เกิดขึ้นกับวัตถุในดาวเคราะห์น้อยดึกดำบรรพ์ เราอาจกำลังมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้จุดเริ่มต้นของจุดเริ่มต้น การค้นพบทั้งหมดนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับกำเนิดชีวิต ถ้าส่วนประกอบทั้งหมดของ RNA มีอยู่บนดาวเคราะห์น้อย แสดงว่าชีวิตบนโลกอาจไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่อาจได้รับวัตถุดิบมาจากอวกาศ ใน part ต่อไปเราจะมาสำรวจความหมายและผลกระทบของการค้นพบนี้ รวมถึงคำถามที่ใหญ่กว่า นั่นคือ ถ้าส่วนประกอบของชีวิตมีอยู่ทั่วไปในจักรวาล โอกาสที่ชีวิตจะมีอยู่ที่อื่นในจักรวาลจะเป็นเท่าไหร่ และเราจะค้นหามันได้อย่างไร โปรดติดตามต่อ ใน part ที่แล้ว เราได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดของการค้นพบ เราได้เรียนรู้ว่า การพบไรโบส แต่ไม่พบดีออกซีไรโบสใน Bennu สนับสนุนสมมุติฐานโลก RNA ที่เชื่อว่า RNA อาจเป็นโมเลกุลแรกของชีวิต เรายังได้รู้จักกับหมากฝรั่งอวกาศ สารอินทรีย์ผิดปกติที่ไม่เคยพบมาก่อน ตอนนี้เราจะมาสรุปว่าการค้นพบเหล่านี้มีความหมายอย่างไรต่อความเข้าใจของเราเกี่ยวกับกำเนิดชีวิต สมมุติฐานโลก RNA ถูกเสนอครั้งแรกในทศวรรษที่ หกสิบ โดยนักวิทยาศาสตร์ชื่ออเล็กซานเดอร์ ริช แนวคิดนี้บอกว่าก่อนที่จะมี DNA และโปรตีน โลกของเราอาจมีแต่ RNA ที่ทำหน้าที่ทุกอย่างด้วยตัวเอง RNA มีความพิเศษตรงที่มันสามารถจำลองตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งโมเลกุลอื่น และยังเร่งปฏิกิริยาเคมีได้ด้วย ในขณะที่ DNA ทำได้แค่เก็บข้อมูล และโปรตีนทำได้แค่เร่งปฏิกิริยา RNA ทำได้ทั้งสองอย่าง การค้นพบจาก Bennu ให้หลักฐานที่แข็งแกร่งว่า วัตถุดิบสำหรับสร้าง RNA มีอยู่ในอวกาศตั้งแต่ยุคแรกของระบบสุริยะ และดาวเคราะห์น้อยอย่าง Bennu อาจเป็นผู้ส่งวัตถุดิบเหล่านี้มายังโลกในยุคที่โลกยังถูกชนด้วยอุกกาบาตบ่อยครั้ง นักวิทยาศาสตร์จากนาซาอธิบายว่า ข้อมูลจากภารกิจ OSIRIS-REx เป็นเหมือนการวาดภาพที่ชัดเจนขึ้นของระบบสุริยะ ที่เต็มไปด้วยศักยภาพในการกำเนิดชีวิต คำถามที่ยังคงท้าทายคือ ทำไมเราถึงพบชีวิตแค่บนโลกเท่านั้น ในขณะที่ส่วนประกอบของมันมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง การค้นพบนี้มีความหมายลึกซึ้งต่อการค้นหาชีวิตนอกโลก ถ้าส่วนประกอบของชีวิตมีอยู่บนดาวเคราะห์น้อย มันก็น่าจะมีอยู่บนดาวเคราะห์และดวงจันทร์อื่นๆด้วย ยานยูโรปาคลิปเปอร์ของนาซาที่เพิ่งถูกส่งไปเมื่อปีที่แล้วกำลังเดินทางไปยังดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัส ซึ่งมีมหาสมุทรใต้พื้นผิวน้ำแข็ง ถ้าเงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับชีวิตมีอยู่ทั่วจักรวาล ยูโรปาอาจเป็นสถานที่ที่น่าตื่นเต้นในการค้นหา ดาวเทียมเอนเซลาดัสของดาวเสาร์ก็น่าสนใจเช่นกัน มันพ่นไอน้ำและสารอินทรีย์ออกมาจากน้ำพุใต้พื้นผิว ซึ่งอาจเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับชีวิต นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะส่งภารกิจไปเก็บตัวอย่างจากดาวแคระซีรีส์ในแถบดาวเคราะห์น้อย ซึ่งอาจมีน้ำอยู่ใต้พื้นผิวเช่นกัน ทุกๆการค้นพบใหม่ช่วยเติมเต็มภาพใหญ่ของคำถามที่มนุษย์ถามมานานหลายพันปี นั่นคือเราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่
ก่อนจากกันมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเกี่ยวกับการค้นพบครั้งนี้ ประการแรก ตัวอย่างจาก Bennu มีกรดอะมิโนถึง สิบสี่ ชนิดจาก ยี่สิบ ชนิดที่ชีวิตบนโลกใช้สร้างโปรตีน นี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่ง ประการที่สอง ตัวอย่างยังมีแอมโมเนียในปริมาณสูงมาก แอมโมเนียเป็นสารตั้งต้นสำคัญในการสร้างโมเลกุลซับซ้อนอย่างกรดอะมิโน
การมีแอมโมเนียมากมาย หมายความว่าปฏิกิริยาเคมีที่สร้างชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า ประการที่ สาม ตัวอย่างมีเกลือแร่ธาตุที่บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์น้อยต้นกำเนิดของ Bennu เคยมีน้ำเค็มไหลเวียนอยู่ภายใน น้ำเค็มนี้อาจเป็นน้ำซุปที่ทำให้โมเลกุลต่างๆมาพบกันและทำปฏิกิริยากัน และประการสุดท้าย ยานอวกาศ OSIRIS-REx ไม่ได้หยุดภารกิจหลังจากส่งตัวอย่างกลับโลก มันได้รับชื่อใหม่ว่า OSIRIS Apex และกำลังเดินทางไปพบกับดาวเคราะห์น้อยอโพฟิสในปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งจะบินผ่านใกล้โลกมากในระยะเพียง สามหมื่น กิโลเมตร การผจญภัยยังไม่จบ การค้นพบน้ำตาลไรโบสและกลูโคสในตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อย Bennu เป็นก้าวสำคัญในการทำความเข้าใจกำเนิดชีวิต มันบอกเราว่าส่วนประกอบทั้งหมดที่จำเป็นในการสร้าง RNA ซึ่งอาจเป็นโมเลกุลแรกของชีวิต มีอยู่บนดาวเคราะห์น้อยที่โคจรรอบดวงอาทิตย์มานานหลายพันล้านปี สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ ตัวอย่างจาก Bennu เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ห้องปฏิบัติการกว่า หกสิบ แห่งทั่วโลกกำลังศึกษาตัวอย่างเหล่านี้ และตัวอย่างบางส่วนจะถูกเก็บรักษาไว้สำหรับคนรุ่นอนาคตที่อาจมีเทคโนโลยีในการวิเคราะห์ที่ดีกว่าเรา การค้นพบนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าชีวิตมาจากอวกาศ แต่มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้น นั่นคือวัตถุดิบของชีวิตอาจไม่ได้พิเศษหรือหายากอย่างที่เราเคยคิด มันอาจมีอยู่ทั่วไปในจักรวาล รอให้เงื่อนไขที่เหมาะสมมาถึงเพื่อให้ชีวิตเบ่งบาน และนี่คือเรื่องราวจากจักรวาลในวันนี้ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ พบกันใหม่ในเสียงจากจักรวาลตอนต่อไป สวัสดี
คลาส หมอนสุขภาพรองรับคอบ่าไหล่ นอนสบายดีดี เป็นออฟฟิศซินโดรมจะรู้สึกหลับสบายดีขึ้น โครงสร้างหมอนช่วยรับพอดีกับบ่าไหล่ ผสมเส้นใยไฟเบอร์ สัมผัสนุ่มเด้ง ถ่ายเทอากาศได้ดี เหมาะกับอากาศร้อนในบ้านเรา และช่วยลดการเกาะตัวของฝุ่นละออง อันเป็นสาเหตุของภูมิแพ้ ดีไซน์ พร้อม support ในทุกอิริยาบถที่ขยับตัวขณะนอนหลับ ให้อิสระยามค่ำคืนด้วยขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะนอนตะแคงพลิกตัวด้านไหนก็สะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ให้คุณนอนหลับได้อย่างสบาย ช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดคอ และอาการเมื่อยล้าสรีระช่วงบน ซื้อเลยเพื่อการฟังพอดแคสต์ จะได้หลับลึก หลับสบาย หลับเต็มตื่น